ธรรมนะคะ ก็ เช้านี้ตื่นมาก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะอาจารย์ก็ ตื่นขึ้นมาก็รีบ พิมพ์งานของท่านอาจารย์ส่งค่ะเพราะว่าวันนี้จะต้องเริ่มใหม่อีกแล้วค่ะก็หลังจากนั้นก็เดินเก็บก้าวในบ้านก็
ได้หยัง
พักนะ
ทบทวนในหลักธรรมนะคะก็อันนี้ก็ถือว่าได้ทำทุกวันแต่วันนี้จะสายหน่อยเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตี 3:30ก็ รีบทบทวนงานซึ่งพิมพ์ไว้เมื่อวานค่ะก็รีบส่งในกลุ่มบวรเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็กราบขออนุญาตท่านอาจารย์เก็บไว้ในโน้ตด้วยเพราะว่าถ้าเก็บไว้ในโน้ตเนี่ยจะไม่หายนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องน้อมกราบท่านอาจารย์ว่า เราได้สัมมาทิฏฐิทุกวันวันพฤหัสและวันศุกร์อันนี้ก็ถือโอกาสขออนุญาตส่งให้กลุ่มลูกด้วยเพราะว่าต้องนัดหมายให้เขาคุยธรรมะว่าเขายังอยู่ข้างนอกอยู่ค่ะ สำหรับขอเปิดใจนิดนึงในเรื่องของ ที่แม่จดแม่พูดถึงเรื่องซื้อของข้างนอกโยมเองเป็นผู้ผิดเองค่ะเพราะว่า จะ บริการในส่วนของ โรงครัวเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำอาหารไม่เป็นก็จะซื้อพวกเต้าหู้ซื้อเห็ดอะไรเข้าโรงครัว เมื่อได้รับสัมมาทิฏฐิจากท่านอาจารย์แล้วเนี่ยก็คิดว่าจะซื้อจากชมลเชียงใหม่อย่างเมื่อวานนี้เห็ดที่เอาเข้ามานี่ก็เป็นเห็ดจากชมลนะคะแล้วก็ ผักของชมลเราก็เยอะมากที่ทาง เอามาจำหน่ายน่าจะเป็นของคกลอันนี้ก็จะพิจารณาว่าถ้าใครจะเอาผักที่เพิ่มเติมก็นอกจากโคกหนองนาแล้วก็สามารถที่จะ บอกได้ในเรื่องของผัก ซึ่งที่น่าว่าคิดว่าน่าจะไร้สารพิษเพราะว่าทางน้องพุทธคงกลั่นกรองอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็สำหรับเห็ดส่วนเต้าหู้นี่ก็จะ คงจะอาศัยอาอ๋อยซื้อมาจาก ตลาดเจเจค่ะเพราะข้างนอกจะไม่เอามาเด็ดขาดแล้วค่ะ ต้องกราบขออภัยนะคะ ค่ะกราบสาธุค่ะ
แล้วชมเราเชียงใหม่เขากลั่นกรองหมดแล้วล่ะ ก็จะมี